สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันวันนี้ แกงส้มมะรุมนะคะ ดูพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ แกงส้มมะรุม แกงส้มเอ่อ ตำพริกแกงนะคะแกงบ้านๆนะคะใส่ เออ ใส่พริกไทยไปด้วยนะคะคล้ายๆเหมือน คล้ายๆแบบแกงส้มใต้เนาะพี่น้อง ดิฉันก็จะใส่พริกไทยดำไปด้วยหน่อยหนึ่งนะคะ ให้เขาหอม ออกเผ็ดๆหน่อยๆหอมพริกไทยดำ เนี่ยอันนี้ก็ใส่ปลาช่อนฝรั่งนะคะ ถ้ามีไข่ปลาด้วยเนี่ยพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย สมัยก่อนน่ะ มีไข่ไข่ปลาไข่เนาะเดี๋ยวนี้ไม่มี มาเด้อพี่น้อง มาเอา กินหิวข้าวบอมาเอาสักถ้วยบอ เอาถ้วยมาเอาเด้อพี่น้อง แกงหม้อเริ่มเทิมเลยใส่ปลาช่อนเนาะปลากู้หานะคะ เพื่อนบ้านเอามาให้นะคะแช่ตู้เย็นเอาไว้ แช่แข็งเนาะ ยังเยอะเลยพี่น้องกินไม่หมดหรอกมาเด้อ แซ่บๆ กินคนเดียวพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เก็บไม่กินนะคะ ปลาเป็นตนๆเลย ปลานี่แพงมากปลาช่อนฟินแลนด์นะปลากู้หานะแพงนะ อันนี้เพื่อนบ้านเขาไปตกเนาะ แลกไอ้อะไรบลูเบอรี่กับเขาเนาะ กับไอ้เห็ดกับบลูเบอรี่เนาะ เขาบอกปีหน้าเขาจะเอาอีกก็บอกว่าจะเอาปลามาเยอะๆ เออ บอก บอกชอบกินปลาอยู่แล้วนะคะบอกแฟนบอกว่าได้ได้ฉันเดี๋ยวฉันไปเก็บให้ ก็ได้ปลามาหลายกิโลปลาแพงมากในช็อปเนาะ ได้ปลามาเยอะนะคะเหลือต้องหลายตัวอยู่ เดี๋ยวเอามา ทำเองเนาะ เขาไปตกแล้วเขาเอามาให้เราเลย แช่แข็งเอามาแล้วก็เอามาให้เลย เมียเขาเป็นคนอังกฤษนะคะเป็นคนประเทศอังกฤษ เขาเป็นเอ่อเขาขายรถเนาะอยู่อุลยารวีนะคะ ขายรถมือสอง เพื่อนบ้านนะคะมีเรือไปตกนะคะ ดูพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเอาสักถ้วยเด้อ ชิมแล้ว แซ่บหลาย ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกัน สวัสดีค่ะ